อืม อืม สวยไปตีทุกที่อะไรถึง ตีตัวหลังดิ เออ นี่บับแดงเฮ้ย เกินเกินเกินเฮียยังมึงเอาตัวฟาร์มงูๆมามึงตรงแบบนี้แล้ว
มึงโดด
อ้าวอ้าวอ้าวบลาบจำบลาบจำนี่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 
ชื่อย้อนกูก็เยอะ
มาดิ
เอรามขึ้นมาเลย
มาดิเฮ้ยมาดิเพื่อนเออเออนั่นแหละ อืม มันน่าบักยอดประเทศยังบักหาเนี่ย เออ เอาตัวฟาร์มโง่ๆมามึงตายไปนี่เลยไอ้สัส
ได้มันเห็นหมดได้
ได้มันบอกว่าได้ปะ เฮ้ย จะหนักจะเต็มมันเด้อ มันบอกว่าได้ปะเอาบอกว่าบ่ได้มันจะเป็นอะไร
เป็นมาอันติเลย
Nope.
โอ้มันโดดสยอนดิ
เอาไหมล่ะ เอาละ
อืม
มันก็มีฟ้ามันเอาฟ้าไปมาวะ
เอาเดียวตาย
เดี๋ยวได้หูหลอก ไอ้ย้อนโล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 บักโลบักโล
กูตามอยู่นี่
เดี๋ยวได้หูหลอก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  เดี๋ยวได้หูหลอกเดี๋ยวได้หูหลอก เออเดี๋ยวได้หูหลอกเออเดี๋ยวได้หูหลอกเดี๋ยวได้หูเดี๋ยวได้หูไอ้สัตว์มาปับแดงแดง
สวยพี่สวย
ตัดมาเลยมึงบ่ต้องไปซอยเขา อี
ทริปเปิลคิว
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ย
เอาให้เบิดเลยเด้อเอาให้เบิดเลยเด้อ มาทำอะไรนี่เล่นเกมทำแปลกๆมึงโง่ไว้
เล่นเกม
ต่อที่ฟ้าเลยต่อที่ฟ้าเลยต่อที่ฟ้าเลย มันบ่ไปใส่แน่นอนบักยอดนะ เดี๋ยวมันฟ้าจะบ่เกิดฟ้าจะบ่เกิด ใจเย็นใจเย็นโดดเลยโดดเลยอติโดดเลย สวยสวยปันสวยสวยปันสวย
<coughs> ตาย เออ
สวยโล นั่นแหละบ้า
เอามัน
มึงมามึงมาไอ้สัตว์
ใจ ใจกูบอกแล้วกูบอกแล้วไอ้หนุ่ม
ไอ้
เห็ดบาป
ที่ห้ากูยุบ
เหี้ย
ย้อน
ห้า
ย้อนผู้น่าสงสาร
มึงแต่มึงเอาตัวฟ้ามาแล้วไอ้สัตว์
พอพอ
อ๋อ รู้สึกยังไงบ้างที่เอายอนมาฟาร์มมึงรู้สึกยังไง
ติดแม่งคิวยิงก็มีแต่
มึงรู้สึกยังไง ตอบกูมาดิ
มามา เอ้ยบอกการมึงอย่าพูดไปแจกเขาเฮ้ย ต้องให้มันกิน หัวร้อน
มามาสู้
มามาย้อนไปตรงล่างเลยมา
ตามเลย ร้านเปิดได้ไปเลยเฮ้ย เข้าไปตัวนึง ย้อนเหรอ
นั่นแหละตีตีตีไปเลยปันมึงไปล่วงเลยมึงไม่ต้องสนใจ ต้องสนใจ ไอ้สัตว์มาดิไกล ไอ้เหี้ยมึงมามึงคิดยังไงกับเอายอนมาฟาร์ม เสกเอาแตกมาสองตัวด้วยนะ สวยมาก สวยสวยเอ้ยกูกระบะสวยเมื่อกี้ เก็บให้เบิร์ดเก็บให้เบิร์ดออบเจกต์อย่าให้เหลือ
เฮ้ยฟ้าฟ้าเฮ้ย
ฟ้าเกิดฟ้าเกิดตีตี เออควายควายกูโดด <laughs> โดดกระบะทัน สวยสวยปันแปลย้อนกูมึงอะย้อนนะมึงเห็นบ่ย้อนนะ ไปดิไปดิบักปัน
เดี๋ยวปันตามเอ้า
ปัน
กูเลย บอกว่ากูตายจับ
ถอยถอยถอย
มึงทีกู
ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมแล้วก็ถอยกลับบ้านรถถอยเลย
แม่งกูนึกว่าบอกปันที่ถาม กูถ่าซ่อนอยู่ กูตาย เฮ้ยย้อนหกโตเลย
เฮ้ยย้อนย้อนอยู่บับแดงเฮ้ยย้อนอยู่บับแดงเฮ้ยบับแดงบับแดง
เอาเอา กูลงไป
เอาเฮียยังมัน ดีแล้ว กันกันในสุดชีวิตกันสุดชีวิต
ปันลาด
รอบเดมาก่อน เออดาวกระจายกับปลาถือก็เออปลาหนึ่งที โดนสาม นี่ไง จัด
ไอ้คอมโบ
นี่ไงไอ้สัตว์
เป็นไง
นี่ไง
คอมโบคอมโบสามคนไอ้เหี้ยรวม
เลิก ไงล่ะไอ้สัตว์ไงล่ะพอเจ็บเพื่อ
ไม่เอาสามทางบ่เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ยอด
ไงล่ะมึงอย่าหาทำเออสัตว์
รอด
สะดุ้งดีไอ้สัตว์ เหรียญทองไฟเตอร์แค่นั้นเลย
เรียนท่องเมดละกัน
ได้ที่